โซลาร์เซลล์ประจำหมู่บ้าน นี่เป็นทุ่งนา เกี่ยวข้าวแล้วด้วย น่านะชีวิตในบ้านนอก ง่าย ติดภูเขาทุ่งนา ปั่นจักรยานเล่นเย็นๆ น่ะ อะไรสักอย่างหนึ่ง ถั่วมั้งหรือว่าอะไร หรือมันฝรั่ง ไม่รู้เหมือนกันดูไม่ออกดูไม่เป็น บรรยากาศดีครับประมาณ ยี่สิบสี่องศา เย็นๆวันนี้ นี่ลำธาร ภูเขานู่น วิวดีจัด